สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์จาก YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันคุณมนต์สวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับราคาทองคำเองในสัปดาห์นี้นะคะแนวโน้มเนี่ยเรายังมองว่ามีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อนะคะ
ขึ้นต่อนะฮะ
หลังจากที่ค่ะใช่ค่ะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทั้งสัปดาห์ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาทั้งหมดประมาณ 3% กว่าๆได้นะคะหรือว่าตกประมาณ500 บาทต่อบาททองคำได้แล้วก็อย่างเป็นที่น่าสังเกตอย่างกองทุนใหญ่ๆเองนะคะ ที่ที่แล้วเองก็ซื้อเพิ่มขึ้นมาอย่าง SPDR เนี่ยซื้อเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 11 ตันได้รวมกับอาทิตย์ก่อนหน้าที่ซื้อประมาณ 16 ตันก็เกือบ30 ตันภายในระยะเวลา 2 อาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
ครับเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณมนต์ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนี่ทำไมขึ้นมาเยอะขนาดนี้ฮะ
ก็ประเด็นสำคัญค่ะ ก็สำหรับสัปดาห์ที่เองที่มีการปรับตัวขึ้นมานะคุณพัฒน์ก็หลังจากที่มี ผลรายงานการประชุมของFOMC นะคะแล้วก็ คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยมีความเห็นในแง่ของการสนับสนุนว่าอาจจะต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเลยทำให้นักลงทุนเองเนี่ยก็เลยเริ่มมองว่าสุดท้ายแล้วการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐครั้งหน้าเองอาจจะมีการพูดถึง QE 3 ออกมาเป็นไปได้นะคะเป็นในเรื่องของการคาดการณ์เลยทำให้ตลาดทองคำเองมีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ถึงแม้ว่าถ้าเราจะมาดูฝั่งแรงซื้อจริงๆอย่างอินเดียเองนะคุณพัฒน์ถือว่าปริมาณการซื้อฝั่ง physical ความต้องการใช้ทองจริงๆเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะแต่ว่าโดยรวมตอนนี้เองเนี่ยถ้าเป็นตลาดของการซื้อเพื่อการลงทุนหรือเพื่อเก็งกำไรเนี่ยนักลงทุนเองก็ค่อนข้างจะมองว่าราคาทองคำมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มสัปดาห์นี้น่าจะไปต่อได้ กรอบนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ยังไงฮะคิดว่า
ค่ะสำหรับกรอบในสัปดาห์นี้นะคะอยู่ที่ 1,620 เหรียญจนถึง 1,700 เหรียญค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราตกประมาณสัก 24,000 จนถึง 25,000 บาทต่อบาททองคำค่ะในสัปดาห์นี้
แนวโน้มทิศทางของทองกับหุ้นนี่คล้ายๆกันเลยขอบคุณมากนะครับคุณมนต์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอาละครับ